กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะช่วงนี้นี่เลยอยู่ตรงหน้าแล้วคุณผู้ชมนะฮะสินค้าที่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเจ้าของคิดค้นเองเลยนะฮะ hyaluronic acid นะฮะที่อยู่ในฟิลเลอร์
ครับ
มาอยู่ในตัวนี้แล้วนะฮะวิตซีพลัสนะฮะคอลลาเจนนะฮะเป็นหัวเชื้อสามตัวไม่ต้องใส่เยอะคุณผู้ชมใส่หัวเชื้อสามตัวนะคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
ตัวนี้เป็นเซรั่มเซรั่มเนี่ยประสิทธิภาพเนี่ยมันจะซึมไวแต่ว่าปัญหาของเซรั่มส่วนใหญ่ที่ขายตามท้องตลาดคือมันจะเหนียว
ครับ
นะฮะและใช้แล้วมันไม่มีความสุขนะฮะแต่ว่าตัวนี้แตกต่างโดยสิ้นเชิง
เป็นยังไงคุณแม่
แตกต่างโดยสิ้นเชิงหนึ่งเนี่ยเขาไม่เหนียวนะฮะแล้วราคาเนี่ยถ้าเกิดเป็นเซรั่มเนี่ยแล้วระดับหัวเชื้อเนี่ยราคาจะอยู่ที่ถ้าเกิดขายที่เคาน์เตอร์แบรนด์จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
อืม
ใครที่มีรอยดำเยอะๆรอยดำเกิดจากสิวเยอะๆใช้หาย ใครที่มีริ้วรอยเล็กๆมันจะตื้นขึ้นใครที่หน้าไม่ใสมันจะสว่างขึ้นอาจจะต้องเปลี่ยนสีรองพื้นโดยด้วยซ้ำไปนะฮะตัวนี้นะฮะถ้าขายในห้าง หนึ่งพันห้าร้อย บาทขายนอกห้างขายใน Facebook พันหนึ่งนะฮะ เล็กกว่านี้นำเข้าจากญี่ปุ่นพี่เต๋าขายมาแล้วนะฮะขายยากด้วยเจ็ดร้อยบาทนะฮะ
ครับ
ราคาเต็มของ ยี่สิบสอง เอช วาย ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบวันนี้ไม่ขายขายเท่าไหร่ครับ
วันนี้ราคาพิเศษเลยลดเหลือ หนึ่ง ขวด สามร้อยเก้าสิบบาทนะฮะโปร
ต้อง
หนึ่ง ขวดนะฮะ แต่ถ้าใครอยากได้โปรโมชั่นพิเศษจ่าย ห้า ได้ถึง หก เนี่ย ก็สามารถสั่งซื้อได้ชุดนี้เลยครับ โปรซื้อ ห้า ขวดปกติราคา สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ แต่วันนี้เราให้คุณจ่ายเพียงกับ ยี่สิบสอง เอช วาย เนี่ยนะครับ ราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท และเราจะแถมฟรีเซรั่มไปอีก หนึ่ง ขวดฟรีๆด้วยนะครับ ซื้อ ห้า ได้ถึง หก ราคาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ สนใจ ยี่สิบสอง เอช วาย นะครับ สามารถโทรได้เลยครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้า หรือว่า ไลน์แอดนะจ๊ะ แอดไลน์ได้เลยพิมพ์ at sign ตามด้วย สอง สอง เอช วาย นั่นเองนะครับ
อ่ะนะฮะขวดเดียวก็สามร้อยเก้าสิบซื้อห้าแถมหนึ่ง
อ่า
ซื้อห้าลดไปแล้วพันหนึ่งแล้วก็แถมห้าร้อยเก้าสิบให้อีกหนึ่งอัน
ครับ เออ
ราคาโอ้โหต้องบอกไว้ก่อนว่าเจ้าของใจป้ำมาก
ครับ
หกสิบกว่าแต่หน้าเหมือนสี่สิบปลายๆนะฮะ
ยังหน้าเด็กอยู่เลย
หน้าเด็กอยู่เลยนะคุณผู้ชมนะฮะอันนี้หัวเชื้อเลยนะฮะ
จริง ครับ
ถ้าซื้อระดับหัวเชื้อนี่อยู่ที่พันห้า
ครับ
ถ้าไปอยู่เมืองนอกก็ประมาณ สองพัน นะฮะอ่ะข่าวต่อไปครับ
เรามาดูเลยดีกว่าครับคุณอั๋นนะฮะแล้วที่ออกมาฟาดเดือดคนว่าไฮโซลูกนัดเนี่ยรนหาที่ตายสมน้ำหน้า
ฮะ ฮะ
ปมตาข้างขวาบอดจากการถูกยิงในการไปชุมนุม
เพิ่งรู้ว่าเพิ่งรู้ว่าไฮโซลูกนั้นเนี่ยเป็นหลานเป็นหลานของบอยตะกลเกียรติวีรวรรณนะ
เหรอ
คุณแม่ของไฮโซลูกนั้นเป็นพี่สาวของคุณบอยตะกลเกียรติวีรวรรณ
อืมเป็นพี่แท้ๆเลย
อืมเป็นพี่แท้ๆเลยค่ะนะคะอ่ะต่อค่ะ
ก็นั่นแหละครับอ่ะกลับมาเรื่องนี้ที่คุณอั๋นภูวนาถเนี่ยนะฮะจากกรณีที่ทางด้านของไฮโซลูกนัดโดนกระสุนแก๊สน้ำตาที่บริเวณคิ้วขวาจนทำให้รับบาดเจ็บสาหัสเจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลรักษาซึ่งในเวลาต่อมาเองเนี่ยนะครับ Facebook รายหนึ่งได้มีการอัปเดตอาการล่าสุดของไฮโซลูกนัดว่า ดวงตาขวาของไฮโซลูกนัดได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง
ฮะ
ส่งผลให้ดวงตาขวาของไฮโซลูกนัดนั้นได้บอดลงไปมองไม่เห็นนะฮะก็คือตาบอดนั่นเอง
ค่ะ
ในขณะที่โอ้โหโลกโซเชียลเองมีการให้ความสนใจพูดถึงเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นจำนวนเยอะเลยพร้อมทางวิพากษ์วิจารณ์ถึงการได้รับบาดเจ็บของไฮโซลูกนัดในครั้งนี้
ฮะ ค่ะ
ว่าเฮ้ยมัน ตามหลักสากลที่ตำรวจบอกว่าเนี่ยคือการจัดการควบคุมหลักสากลทำรุนแรงขนาดนี้เลยเหรอ
ฮะ ค่ะ
ล่าสุดเองพี่อั๋นภูวนาถเองนะครับออกมาเคลื่อนไหวเหมือนกันได้มีการแชร์ข่าวดังกล่าวออกไปพร้อมนี่แสดงความคิดเห็นแบบนี้ว่าใครที่เห็นข่าวนี้แล้วคิดว่าควรแล้วรนหาที่หรือว่าบอกว่าสมน้ำหน้าผมว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่น่ากลัวที่เริ่มจะเลว
เออ
โดยที่ไม่รู้ตัวแล้วครับ
เออ
เออบางคนบางคนบอกว่า สอหาที่ตายเอง
ไปเอง
เสือกไปเอง
เออ
สารแหนไปเองลนหาที่และอย่างนี้จะไปโทษเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้
เออ เออ แล้วทำไมอ่ะ
เออ
บ้าบางไม่ใช่เจ้าหน้าที่ยิงไม่ใช่หรอ
อะไรนะ
ลูกแก้ว
เออไม่รู้จะไม่ ไม่เจ้าหน้าที่ได้ไงหมอวินิจฉัยมาแล้ว
อ้าวก็มีบางคนบอกลูกแก้ว
บางคนนี่คือใคร
ฮะ
บางคนนี่คือใครระบุ
น้องเอออีกฝั่งนึงอนุรักษ์นิยม
เออ อ๋อ
บอกลูกแก้วยิงเล่นกันเองแล้วโดนตา
อืม อ๋อแล้วได้ดูข่าวหรือเปล่าที่หมอวินิจฉัยว่า มี
ไม่ดู
ไม่ดู
ปิดหูปิดตาปิดจมูก
ปิดตาและ พร้อมก็บอกว่าโดน
ลูกแก้ว
ลูกแก้ว เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยนะฮะนั่นแหละคุณอั๋นก็เลยเออล่าสุดเมื่อวานนี้ก็มีม็อบเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
สิบหกสิงหาคม
โดนไปอีกคนนึง
เออแล้วก็มีการช่วงกลางดึกก็มีการยิงกันด้วยที่สน.ดินแดงแต่ยิงครั้งนี้ไม่ได้เป็นการยิงกระสุนยางแต่เป็นกระสุนจริง
อ่าฮะ เออ เออ
แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
เฮ้ยไม่จริง
ทำไมอ่ะ
แล้วฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเขาบอก
อ๋อเหรอ
กระสุนยางไปเองเสือกไปเอง
อ๋อเหรอ อืม อืม
สมน้ำหน้า
แต่ล่าสุดคนที่โดนยิงเสียชีวิตแล้วนะฮะ
เห็นไหมล่ะสิบสี่อายุสิบสี่ใช่ไหมเออ
ช่วงเช้าที่ผ่านมา ใช่ครับที่สน. ดินแดงแล้วก็ภาพ
ไปเสียที่โรงพยาบาลตรงอนุสาวรีย์ใช่ไหม
ครับ
อะไรราชวิถี
น่าจะได้วิถีนะเออน่าประมาณใช่ใช่เพราะว่าเป็นกลางดึกแล้วก็เมื่อวานออกข่าวแล้วด้วยนะครับเมื่อวานดูที่ไทยรัฐมาแล้วก็ช่วงเช้าเลยอัปเดตดูหน่อยว่าเออน้องเสียชีวิตแล้ว
ราชวิถีเออ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีคลิปนะครับของเหตุการณ์นั้นด้วยนะครับว่ายิงจากจุดไหน
ค่ะ เออ
นะแล้วก็มีคนถ่ายคลิประหว่างที่ถ่ายคลิปก็มีคนพูดว่าเฮ้ยนั่นคือกระสุนจริงเพราะมันไม่เป็นมันไม่ได้เป็นเสียงของกระสุนยาง
เออ เออเขาคาดว่าน่าจะเป็นกระสุนจริง
เออ เออ แต่มันก็กระสุน
เออ
<laughs> พอดูโดนยิงจากดูจากแผลเขาก็รู้แล้วแม่ว่ามันไม่ใช่กระสุน
กระสุนจริงกระสุนจริงกระสุนปลอมเออ
เออกระสุนยางมันมันไม่ <laughs> ขนาดนั้นนะ
เออ
แต่นี่คือน่าจะไปมันไม่ใช่น่าจะครับคือกระสุนจริงครับจะใช้คำว่าน่าจะไม่ได้เพราะก็เสียชีวิตแล้วก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออคนก็เลยพูดถึงกันว่าเฮ้ยนี่คือตามหลักที่ ผู้หลักผู้ใหญ่ออกมาพูดกันบอกว่านี่คือการจัดการควบคุมฝูงชนอย่างตามหลักสากลเหรอ
ฟังซะก่อน
เออ ที่ต่างประเทศเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเยอรมันหรือว่าอะไรนะแม่นะที่บอกว่ามีชุมนุมกันแล้วไปยิงยิงแล้วก็
อืม อืม
เหมือนว่าน่าจะโดนตานี่แหละเหมือนจะบอดเหมือนกัน
อืม อืม
หรือเสียชีวิตอันนี้ไม่แน่ใจถ้าผิดก็ต้องขออภัยเขาให้เงินแบบชดแบบว่าให้เงิน
นะบ้า
เยียวยาแบบสนั่นเล้ย
เฮ ยนั่นมันต่างประเทศ
อ่ะก็นี่พูดในมุมมองของต่างประเทศ
ต่างประเทศ
เออ
มึงอย่ามาเที่ยวอะไรกับเมืองไทย
ทำไมอ่ะ
เมืองไทยก็จ่าย
เออจ่ายอะไร
ฮะ
จ่ายอะไร
จ่ายให้ จ่ายคนยิง
<laughs> จ่ายอะไรพูดชัดๆจ่ายอะไร
ฮะ เขาก็ชดใช้ให้แต่ไม่รู้ใครยิงอ๋อ
เออเหรอ เออจับมือคนดมได้ไหม
โอ้ยยิงเขาก่อน
ไฮโซลูกนัดโดนอะไร
ลูกแก้ว
<laughs> แล้วน้องเขาเมื่อคืน
กระสุนยาง
กระสุนอะไรกระสุนยาง
อีนี่
เออ
มึงนี่พูดจาบิดเบือนสื่อนะ
ทำไมอ่ะ fake news ไหม
fake news
เออ
เขาตั้งอาจารย์ฉันขึ้นมาเป็นอันนี้แล้วนะดูแลสื่อ
เออเดี๋ยววันนี้มีเรื่องพูดเดี๋ยวมีพูดกันเดี๋ยววันนี้มีพูดเรื่องนี้กันด้วยนะฮะ
เออ ค่ะ
อ่ะต่อจากคุณอั๋นเองเนี่ยนะครับไปดูอีกหนึ่งคนดีกว่าแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองแล้วแต่เป็นเรื่องของละครที่คุณแม่พูดถึงเรื่องเมื่อวานนี้
ค่ะ ค่ะ
ให้รักพิพากษาไง
ค่ะ
มันเหมือนจะยังไม่จบนะฮะทางด้านของคุณต้นณัฐนนท์เป็นผู้จัดละครเนี่ยนะครับก็เรื่องให้รักพิพากษาเข้าพบอัยการและแจ้งเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นเพราะว่าอัยการเนี่ยก็บอกมาบอกว่าข้อมูลมันไม่ใช่นะในละครอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปพูดความจริงกันว่าเป็นอย่างไรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทางช่องสามเนี่ยก็มองว่าเฮ้ยเป็นละครที่การนำเสนอเป็นที่บิดเบือนนะการทำงานของอัยการที่เสียหายเช่นคดีไม่สำคัญมอบอัยการผู้ช่วยทำเออมันทำตามชีวิตจริงมันทำไม่ได้
เออ เหรอ
หรือชวนทนายมาเป็นอัยการเพราะกำลังขาดคนอันนี้ชีวิตจริงก็ทำไม่ได้
เออ อ่ะอันนี้ไม่ทราบเออ
เออหรือว่าการทำงานโดยเลือกเอาเอกสารออกจากสำนวนเป็นการคัดคัดคัดออกเงี้ย
เออ
ตามหลักความเป็นจริงเนี่ยในช่วงของถ้าเป็นเรื่องจริง
เออ
มันทำไม่ได้อันนี้คือเรื่องของที่อัยการเนี่ยมีการบอกไปว่าเนี่ยข้อมูลในละครเนี่ย
เออ
มันผิดนะคราวนี้เองเนี่ยเมื่อวานนี้เองผู้จัดเองพี่ต้นนะครับแล้วก็ทางด้านของพร้อมด้วยพี่หนุ่มกรรชัยครับ
เออ ค่ะ
ก็คือจากรายการโหนกระแสเนี่ยก็เป็นผู้ประสานงานกับหน่วยงานอัยการ
ค่ะ
หอบเอกสารเข้าพบเลยนะฮะกับอัยการสูงสุดชี้แจงเรื่องของดังกล่าวที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
คุณต้นเองก็บอกว่า ส่วนตัวเนี่ยผมว่ามีความตั้งใจที่จะสร้างสรรค์งานดีๆนะฮะสู่สายตาผู้ชมก็อยากจะยกระดับเนื้อหาของละครอยากจะทำให้ทั้งมุมกล้องการถ่ายทำเทคโนโลยีเทคนิคต่างๆเนี่ยให้มันสมยุคสมสมัยเพราะปีนี้มันก็
ค่ะ ค่ะ
สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เออก็เลยไม่อยากจะย่ำอยู่กับที่ให้เป็นละครแบบเก่าๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยที่ประชาชนซึมเศร้าจากวิกฤตเนี่ยนะฮะเราก็เป็นเฟืองเล็กๆนะฮะในการสร้างรอยยิ้มในการที่คนดูแล้วกันนะฮะว่าดูแล้วก็มีความสุขแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ผู้จัดเองก็ต้องมีความสุขและผู้จัดก็ขอบคุณผู้ใหญ่ในทุกวงการทุกท่านที่ให้การสนับสนุนด้วยส่วนเรื่องของบอกว่าเนี่ยมันผิดนะแบบนี้แบบนี้นะแต่มันถ่ายทำไปหมดแล้ว
อืม
คุณต้นก็เลยบอกว่าการแก้ไขนะคงทำไม่ได้หรอกนะฮะคือมันเปลี่ยนแปลงและถ่ายใหม่ไม่ได้
ค่ะ ไม่ได้
และยุคนี้มันถ่ายได้ไหมล่ะ
ไม่ได
มันก็ถ่ายไม่ได้เออรวมตัวเกินห้าคนก็ไม่
้ บ้า มีบางสถมีบางอันถ่าย
อะไรนะ
มีบางอันยังถ่ายอยู่
บางอันอะไร
ไม่เอาไม่พูดดีกว่า
ไหน
ไม่พูดดีกว่าไม่เอา
และเพื่อ แทรกขึ้นมาเพื่อ
ไม่เอา หายอยู่
อ่ะคราวนี้คุณต้นกลับมาคุณต้นบอกว่ามันแก้ไขไม่ได้ถูกไหมคุณแม่ถ่ายไม่ก็ถ่ายไม่ได้คราวนี้เดี๋ยวช่วงที่ละครมัน
ค่ะ ค่ะ
on air เนี่ยนะครับก็จะมีการขึ้นเป็นเทคและการเป็น ซีจี
ค่ะ
ขึ้นไปว่าเอ่อเช่นแบบว่าตัวละครและเหตุการณ์ต่างๆและในละครในเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวสมมุติ
เออ
ถูกแต่งเติมเป็นสถานการณ์เฉพาะบุคคลเพื่ออรรถรสของเนื้อหาละคร
ห้า ห้า
โดยไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพ
ห้า
และก็ไม่ได้มีเจตนาชี้นำชักจูงและเกิดทัศนคติในทางลบต่อกลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่ง
ค่ะ
ก็ต้องขึ้นแบบนี้เหมือนเป็นการแบบว่า
ขึ้นเตือน
ขึ้นเตือนนะฮะเพราะว่าเนื้อหามันเปลี่ยนไม่ได้ละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออนะฮะก็ต้องแก้ปัญหาแบบนี้ไปเพราะว่า ก็เขาก็ไม่ได้เถียงว่าเขาไม่ได้ผิดนะแต่เขาก็ต้องยอมรับว่ามันคือละครเหมือนที่แม่พูดไปเมื่อวานนะเนาะมันคือละครอะ
ว่า มันคือละคร
<laughs> มันคือละครไง
ดูละครแล้วก็ย้อนดูตัวเองเออ
เออซึ่งบางเรื่องมันก็ตรงตรงบางเรื่องอาจจะปรุงแต่งนิดหน่อย
บางเรื่องมันเคยสมัยก่อนมันเคยมีนะฉายฉายอยู่โดนให้ให้หยุดออกอากาศเลยนะ
หรอทำไมมันเกี่ยวกับเรื่องอะไรแม่การเมืองหรอ
เออ เกี่ยวการเมืองเออ
หรอ มันรุนแรงขนาดนั้นเลยหรอ
แต่ผู้ผู้จัดก็เลยออกมาเป่านกหวีดเดาโอ้ยสุดฤทธิ์
โอ้ยทำไมพูด
อืมเออ
หรอ กี่ตอนแล้วตอนนั้นแม่จำได้ไหมครึ่งเรื่องยัง
จำไม่ได้ไม่ค่อยไม่ชอบดูละครการเมืองมันเครียดอืม
หรอ มันเป็นเกี่ยวกับอะไรแม่
การเมืองแล้วเอาวง
จ๋าเลยหรอ
วงตระกูลเขามาตีแผ่อะไรอย่างเงี้ย
เอ้า
เออแล้วก็เขาก็บอกว่าให้หยุดออกอากาศเขาก็โดนโดนหยุดไง
เออ
แล้วหลังจากนั้นทั้งทั้งคู่ก็เลยออกมาพิษพิษพิษเลย
หรออ๋อรู้น่าจะรู้แล้วล่ะว่าใครแม่พูดอย่างนี้
เออ เออ นะคะ
<laughs> เออนะฮะ
อยู่อยู่บนฟ้า
อยู่แบบ <laughs> อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะกรณีของนะดรเสรีที่ตอนนี้ได้เป็น
เออ อาจารย์อาจารย์ฉันคุณแม่ฉัน
เอ่อเป็นบรรณาธิการบริหารวงว่าเป็นวางกลยุทธ์สื่อสารแล้วนะฮะว่าควบคุม
อ่าฮะ แล้วทำไมคนต้องเอารูปอาจารย์แต่งแต่ตอนแต่งหญิงแล้วบอกขอขอขอบคุณอาจารย์มากแสดงความยินดีกับอาจารย์ตอนแต่งหญิงวะ รูปอาจารย์ตั้งเยอะแยะตั้งหลายรูปไม่เอา
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาว่ากันนะช่วงนี้ขอบคุณก่อน
อ่าช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะทเวนตี้ทู เอช วาย นะคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
สามตัวหลักๆเลยนะฮะไฮยาวิซีพลัสนะฮะแล้วก็คอลลาเจนนะฮะ
อืม เออ
ขายกันแบบว่า ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเจ้าของใจดีมากนะฮะ
ครับ
ขายกันแบบว่าไม่เอากำไรอะไรแล้วนะฮะขวดแค่นี้ด้านในห้างขายพันห้าขายใน Facebook พันหนึ่งออกมานอกห้างขายครึ่งนี้แค่เจ็ดร้อย
อืม ครับ
ราคาติดข้างกล่องห้าร้อยเก้าสิบไม่ขายทุบราคาอยู่ที่
ถูกต้อง สามร้อยเก้าสิบบาทลดราคาจุกๆต่อหนึ่งขวดเลยนะฮะหรือว่าใครเรียกร้องอยากจะได้เป็นเซตอยากจะได้เป็นซื้อเยอะๆซื้อไปแจกจ่ายพี่ป้าน้าอาลูกหลานเลนโลนก็ซื้อไปเลย
อ่า อืม ฮะ
โปรโมชั่นพิเศษจ่ายห้าได้ถึงหกนะฮะในราคาพิเศษเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทปกติซื้อห้าขวดมันอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ นะฮะเราให้จ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ และแถมให้อีกอีกหนึ่งก็เป็นห
ฮะ
นะหกขวดจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับสนใจรีบโทรเลยนะฮะโปรโมชั่นมีแค่รายการนี้รายการเดียวเท่านั้นนะฮะ
ฮะ ฮะ
ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้า หรือว่า ไลน์ แอดครับพิมพ์ at sign นะฮะตามด้วยสอง
โทรไป โทรไป
สอง เอช วาย นั่นเองนะครับ
อ่ารีบโทรไปคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวของไม่ผลิตไม่ทันเดี๋ยวไม่ได้ใช้นะฮะ
เจ้าของบอกว่ามีคนโทรมาเยอะมากหลังรายการจบ
โทรไปโทรไปโทรไปเยอะๆศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้าโทรไปให้สายแกไหม้เลยนะคะ
ครับ
อ่ะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ